มันเล่นยังไงนะขอขอรายละเอียดก่อนก่อนเข้าไปเล่นมันเล่นยังไงนะ
ติงตองในตำนาน
คือ
ว่ามันอยู่ที่ไหน
คือคือมันจะเอามึงเข้าไปยืนเหมือนใน Google Map เลยแล้วมึงต้องเดาว่าจุดที่มึงเริ่มยืนอ่ะมึงอยู่ตรงไหน
อ๋อ
แล้วคือมึงก็มึงจะมีเวลาอยู่อ่ะกูไม่รู้มันให้เท่าไหร่แล้วมึงก็เดินดู
ก็ตัว setting มันให้เท่าไหร่ให้หนึ่งนาทีครึ่งไง
สบายลองดูดิสักเกมหนึ่ง
ถ้าสองนาทีป่ะล่ะ
เอากูกูให้สองนาทีอ่ะกูว่ามัน
ประเด็นคือประเทศไทยกูยังไปไม่ทั่วทั้งประเทศเลยกูจะรู้ไหม
มันจะได้กำลังดี
กูอยู่แต่ระยองอ่ะกูไม่ค่อยได้ไปไหนมาด้วยสิ
มาทำไง
มาสตาร์ทแล้วใครเล่นก่อนเนี่ย
ระยองถูกปะเนี่ย
ก็ทุกคนเล่นพร้อมกัน
เราวะ อ๋อโอ เค
ซึ่ง
Where the fuck
ที่ไหนเนี่ย โรงเรียนบ้านต้นมะพร้าว
ที่ไหน
มิตรภาพ
วะ
โอเคกูอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันคือที่ไหนอะ
โรงเรียนบ้านต้นมะพร้าวมิตรภาพที่เก้าสิบเอ็ดเย็ดเคไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
ตรงไหนวะ แล้วไม่เกิดป้ายหาเสียงอะไรวะเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย สถานีอนามัยบ้านสิงห์ขอน
นี่ไงป้ายหาเสียงกูว่าอยู่ไม่เกิดป้ายหาเสียงแบบ ไอ้เหี้ยรูปนี้เพิ่งถ่ายมาเนี่ย ไอ้เหี้ยที่ไหนวะ
เหี้ยอยู่ไหนวะ
What the fuck
ยาก ยากจัด
เจอเจอไอ้สัสเจอมึงละไอ้เหี้ย
มึงเจอได้ไงอ่ะ
กูรู้ละเจอไอ้เหี้ย
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยที่นี่อยู่ที่ไหนวะ
เอ้ยมึงเจอได้ไงอ่ะไอ้เหี้ย เออ
เจอมึงละไอ้สัสเจอมึง
มึงเปิด Google มาเนี่ย
ไม่ได้เปิดอีกแล้ว
เออมึงต้องหาป้าย
มึงก็หาหินดิมันมีหินให้อยู่ดูเยอะแยะ ใช่ไหมตัว
หรอวะ
เออมึงลองเลื่อน
ใช่วะ
เลื่อนดูเรื่อย
ไหนวะ
ๆเนี่ย
ที่ไหนวะไอ้เหี้ย
เหี้ยเดี๋ยว ตรงนี้ตรงส่วนไหน
เฮ้ย ตรงนี้มันที่ไหนวะ
ที่ไหนวะจังหวัดที่อะไรเนี่ย
กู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 ต้องเปิดแมปแล้วจังหวะนี้กูว่ากูว่ากูทายจังหวัดนี้แหละ
What the fuck
กูว่ามันน่าจะอยู่
กู แรนดอมแล้วกัน เอาเอาที่นี่แล้วกันนะ
นี่นี่กูว่ามันอยู่นี่นี่นี่แถวแถวเนี้ยแหละ
ไอ้เหี้ยกูจะรู้ไหมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของประเทศไทยโอ้โห
แล้วกูกูกูขอ
มึงก็จะละเอียดยิบเลยเหี้ย
เมื่อกี้มัน กูกูซูมป้ายสาธารณสุขอ่ะกูซูมป้ายอนามัยแล้วกูเห็นจังหวัดไอ้เหี้ย
กูขอ
อ๋อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันเหลี่ยม
อะไรโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพว่ะไอ้เหี้ย
ใครจะไปรู้วะ
ซูมไป
อ่ะกูทายแล้วกันกูว่าอยู่ตรงเนี้ยแหละที่เนี้ยแหละ
กันด้อมไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ตรงนี้แล้วกัน
โอ้โหกิโลเลยเหี้ย
เย็ดเค ไอ้เหี้ย
ห้าร้อยหกสิบสามกิโลเมตร <laughs> ท้ายผิด
ไปคือผู้
ไอ้เหี้ย
แปดร้อยห้าสิบสี่
มีคนใกล้กว่ากู
ไปต่อไปต่อ เราสองเราสองไอ้หนุ่มไอ้เหี้ย
ที่ไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
สี่สิบเอ็ดเลย
ที่ไหนเนี่ย
What the fuck
กูเข้าไปถามป้าในบ้านได้ไหม
ภาคภาคไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่มีไอ้สัตว์
เอ้ยเฮียซูมเป็น
กูกำลังดูอยู่
เอ้ยไอ้ ไอ้เหี้ย
ผู้รับผิดชอบเขตแม่งไม่มีชื่อ
ตำบลอะไรวะ
เอ้ยรู้ตำบลมึงก็ใช่ว่าจะเดาถูกนะเว้ย
เชี่ยอะไรวะเน่า What the fuck กันยาปีหกศูนย์โอ้โหถึงมันก็ลาปีหกหนึ่งไอ้เหี้ยนี่แบบปีไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเดินเจอแต่บ้านคนวะ
ไอ้เหี้ยมันอยู่จังหวัดไหนอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ย
เว้ยป้ายแม่งอ่านไม่ออกไอ้เหี้ยเปลี่ยนป้ายบ้างนะ
ไม่ป้ายจาก Google Google Photo มันมันเปิดยากอยู่แล้วเหี้ยมันมองไม่เห็นอยู่แล้วแบบ
ป้ายแม่ง เล็ก
ไอ้เหี้ยโอ้โหชื่อชื่ออย่างนี้จะจังหวัดเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นั่นดีประเด็นน่ะไม่ไม่บอกจังหวัด
กู
มัน
ที่อ่ะ
กูกูเดา
ไม่มีป้ายเลยนะ
มีมันมีป้ายอยู่ป้ายดีไงเหี้ยป้ายสร้างถนนสร้างอะไรไม่รู้
ไม่เอาป้ายตรงนั้นดิเหี้ย
โอ้โหป้ายที่นี่หนักเลยสัตว์ What the fuck ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
กูเดา แบบ กูเดาแถวแถวอีสานอีสานได้แล้วกัน
เฮ้ย
ทำไมกูเดาว่าเป็นโซนภาคเหนือวะ
เหรอกูกลัวมันแถวแถวเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
กูว่าภาคใต้
สักโซนหนึ่งอ่ะที่ไม่ใช่โซนกลางกับตะวันออกอ่ะกูว่า
เอาเนี่ยเอากูกูว่าเนี่ยแหละจังหวัด
กูเลยว่าภาคใต้
ว่าไม่ใช่ตะวันออกอ่ะไม่ใช่ตะวัน
กูว่าใต้
โคตรใต้
ออกก็ได้อ่ะกลางก็ไม่ใช่อ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมตุนมึงคิดแบบกูใช่ไหม
ใต้เหรอ มึงว่าใต้เหรอ
ไอ้เหี้ยเวลาจะหมดแล้ว
โคตรใต้
กูเดานี่แล้วกัน
กูเห็นต้นยางมันเยอะดีอะกูว่าใต้
กูเดาโซนอีสานแล้วกันกูว่าโซนอีสานอ่ะ โอ้โห
เย็ดเหี้ยใต้ไอ้เหี้ย
ใต้ โอ้โห
ไอ้เหี้ยเสียงตามกูไอ้เหี้ย
นี่ สงขลาไอ้สัส
พันเจ็ดสิบสองกิโลเมตร
กูว่าละจริงด้วยจริงด้วยไอ้อะ
ไอ้เหี้ยทำไมเป็นใต้วะ
ว่าแล้วภาคใต้แต่กูไม่รู้ว่าจังหวัดไหนไอ้เหี้ยกู
กูเห็นมีคนนามสกุลนะสงขลาด้วยเมื่อกี้
น่าสงขลาเหรอไอ้เหี้ยกูไม่เห็นโอ้โ
เอาเหรอ
ไอ้นี่เหี้ยเนี่ยลุงครับไอ้เหี้ยโอ้โห
ห What the fuck
อยู่ไหนเนี่ย
ที่ไหนวะเนี่ย
เอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยรถรถมึงเข้ามาอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอาขอดูขอดูจังหวัดป้ายทะเบียนหน่อยเถอะไอ้เหี้ยไม่จังหวัดป้ายทะเบียนดูไม่ได้
เออ
ไอ้เหี้ยที่ไหน
โอ้
กูพ่อ
วะเนี่
แม่งเก่ง
มึงจะบ้าน
ย
มาก
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนามสกุลอย่างนี้แม่ง จังหวัดเหี้ยอะไรวะ
อย่าดูนามสกุลเลยอย่าดูก็ไม่รู้เรื่องเลยแบบ นามสกุลมันเฮ้ย
เฮ้ยกูออกถนนแล้วใช่ไหมนี่ถนน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยที่ไหนอะ
เจอถนนแล้วว่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้บอกตำบลมาไม่บอกจังหวัดกูจะรู้ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งบอกให้ตำบลกูเห็นไหมอันเดียวกูบอกว่าไอ้เหี้ย
กูจะรู้ไหมเนี่ย ตำบลมีเป็นล้านเลยสัตว์
พ่อ
เหี้ยกูว่าใช่
อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะน่ะกูจะรู้ไหมเนี่ย โอ้โหตาย
ไอ้เหี้ยเวลาสองนาทีมันน้อยไปจริงๆว่ะ
เออ อันนี้ไม่เถียง ตำบลเหี้ยอะไรวะนะ
เหี้ยค่ายเน็ตไอ้สัตว์
มันอยู่จังหวัดไหนมึงบอกจังหวัดเดียวบอกตำบลนี่
อุ้ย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 เจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงเจอได้ยังไงวะ
มึงเจออะไรวะ กูเจอแต่โรงเรียนแม่คำวิทยาเนี่ยไอ้สัตว์
โชะเลย กูเดาเลยกูที่นี่แน่นอน
เฮ้ย
โอ้พ่อมึงกูจะเจอไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ย โอ๊ยตายแล้วกูเดาไหนดี
ไอ้ยังไป
แม่ต่ำกูยืนไหน
วะเนี่ย กูเดานี่ก็ได้วะไอ้สัตว์มันจะเดาอะไรแล้ววะไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหตายตายตาย มากูมาเล่นนี่อะไรเนี่ย
เนี่ยกูไปอีสานดีกว่า สุรินทร์แล้วกัน
โอ้พ่อมึงอยู่เหนือหนักกว่าเดิมอีก
โอ้เหนือเลยเหรอ
แปดกิโล
แล้วใครมันอยู่ใกล้ยังวะ
อยู่เชียง เชียงรายเว้ยกูอ่านป้ายเจอมัน
ที่มึง
โอ
อยู่
เนี่ย
้โหมึงจะเห็นได้
เชียงรายเลย
กูอ่ะ
ยังไงวะน่ะ
กู กูอ่ะกูเห็นภาษาเหนือเว้ยเฮียแต่กูไม่รู้จังหวัดไหนเฮียกูหาจังหวัดไม่เจอ
มันมีบ้านหนึ่งมันเขียนแบบตำบลจังหวัดไว้ครบเลยเว้ยแต่ป้ายแม่งแอบสัตว์
ไอ้เหี้ยเหี้ย
กูยังไม่เจอป้าย
แล้วนี่ที่ไหนเนี่ย
เว
อืมแบบนี้อีสาน confirm
วัดอะไรวะน่ะวัด What the fuck
What do you mean
อุ้ยอุ้ยไอ้เฮียแม่งปิดทะเบียนไอ้สัตว์
แม่งปิดทะเบียนอ่ะขอจังหวัดตกทะเบียนก็ได้เหี้ยเดี๋ยวอะไรเมื่อกี้อะไรวะ
เอ้
เอารางน้ำฝนไอ้สัตว์ กูนึกว่าป้ายจังหวัดป้ายอะไรอีก
ไอ้นั่นอะไรอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้อันนั้นอะไรอ่ะ
เฮียนี่มันเฮียวะเนี่ย
เดี๋ยวกูจะดูป้ายเหี้ยไม่ได้จะซูมไป
เหี้ยป้ายแม่งส้นตีนวะ
อะไร
กี่พิกเซลเนี่ย
อ่านไม่ออก
ไอ้ป้ายไอ้ป้าย
เงินภาษีทุกบาทเพื่อวตำบล
หัวที่ อ่านใช่ไหม
เชี่ยอะไรเนี่ย กูไม่ได้อยากได้ป้ายอย่างนี้ไอ้เหี้ยกูอยากได้จังหวัดไอ้สัตว์ ขอร้อง อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยนี่จังหวัดอะไรเนี่ย
ไม่มีเน็ต
กูถามจริง โอ้โหพิกเซลเลยเหี้ยมองไม่เห็นแต่แบบไม่โหลด
เอ ชื่อไอ
เว้ย มันจะช่วยอะไรกูเลยป้ายเหี้ยนี่
เอาเอา map ดำ map กูดำชิบหายแล้ว map กูดำโอ้ยแล้วกูจะ
ฮะ
map กูดำ
ไอ้เหี้ยกูอยู่ส่วนไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย map กูดำไปแล้วอ่ะกูเดาแล้วไอ้เหี้ยไปละ
ไอ้ฮาร์ดมึงเจอแล้วเหรอ
ไม่เจอกูเดาอีกอะ
กูเดาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยแบบกูดำแบบดำไปเลยดำดำทั้งจอตอนเนี้ย กูมองอะไรไม่เห็นอ่ะกูจะเดายังไงอ่ะ
อ๋อ ว่าแม่ทูเน็ตทูเมื่อไหร่เหี้ย
เน็ตค่ายหัวควยไอ้สัส
เฮีย กูไม่รู้ว่าที่ไหนวะ
ไม่เป็นไรกูเจอ
กูเดาตรงนี้แล้วกัน
กูท้ออ่ะ กูรู้สึกก็แบบกูท้อมากโอ้โห
ระยองแม่ง อีสาน
อีสานจริงด้วยเอ้ยกูสามร้อยสองกิโลเมตรว่ะ
กูห้าร้อย
กูว่าจริงได้อ่ะ
ไปนอกลาว
เฮ้ยอะแม่งไปอีสานบ่อยมากเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยกูตามไม่ทันแล้วอะ
แจ้งไฟขัดข้อง what the fuck
ไอ้เหี้ยไฟมึงขัดข้องอะไรตรงนี้เนี่ยแล้วนี่เหี้ยนะภาคกลางปะเนี่ยสัตว์
เออ นั่นดิกูเดาว่ากลางปะเนี่ย แล้วเน็ตอย่างกากอะตอนเนี้ย
เน็ตมึงกลางเหี้ยๆตอนเนี้ย
อืม โอ้โหตายแล้วเน็ตกู โอ้โหดำไปแล้วทั้งจอเลยเหี้ย โอเวอรี่กูดมากๆขอบคุณครับไอสัตว์ไอค่ายที่นี่ เดากลางแล้วไอ้เหี้ยเจอกัน โอ้โหเน็ตกูกาก
กูได้ location แล้วกูได้จังหวัดแล้ว
เน็ตเน็ตกู เน็ตกูกากมากไอ้ตุนกูจะเปิด Google เพื่อเปิดไอ้นี่ยังเปิดไม่ได้เลยตอนเนี้ย
เลย มันมันจังหวัดเนี้ยแหละแต่แค่ไอ้นี่
โอ้เชียงใหม่
เฮ้ยข้างบนจริงด้วยไอ้เหี้ย
โอ้พ่อมึง
ใช่มันอยู่เชียงใหม่
ไอ้เฮ้ยกูแพ้ตูนแค่
ร้อยสิบเก้ากิโล
หกร้อยคะแนน
โอ้โห กูเดาไม่เคยตรงเลยเอ้ยชีวิต
This